เจ้าหน้าที่เปิดปฏิบัติการบูรพา สี่เก้าหนึ่ง ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์จับนายหน้านำพาคนไทยไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา มีผู้คุมคนไทยล่วงละเมิดเหยื่อผู้หญิง เจ้าหน้าที่สนธิกำลังปิดล้อมกลุ่มก่อความไม่สงบที่จะนะสงขลาก่อนวิสามัญสามศพบาดเจ็บหนึ่งคนทั้งหมดมีประวัติก่อการร้ายในพื้นที่ชายแดนใต้ ตำรวจปคบเปิดชื่อไส้กรอกสามสิบสองยี่ห้อที่ผลิตจากโรงงานไส้กรอกไม่ผ่านการรับรองที่ชลบุรีพบใส่สารกันบูดเกินมาตรฐาน ยี่สิบห้า เท่ากินแล้วอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ กลุ่มประมงพื้นบ้านที่ระยองนัดรวมตัวขอเยียวยาหลังได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำมันรั่วขณะที่ผู้ประกอบการที่หาดทรายแก้วเกาะเสม็ดแจ้งพบคราบเขม่าวฝุ่นสีดำถูกคลื่นซัดเข้ามาที่ชายหาด แม่หมอกระต่ายร้องกรรมาธิการกฎหมายสภาผู้แทนราษฎรตรวจสอบคู่ขนานคดีตำรวจขับบิ๊กไบค์ชนลูกสาวเสียชีวิตบนทางม้าลายขณะที่กทมและตำรวจนครบาลเตรียมติดสัญญาณไฟกดปุ่มทางม้าลายที่จุดเกิดเหตุแล้ว สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับสามมิติพฤหัสบดีที่สามกุมภาพันธ์นะครับ คืนนี้เราเริ่มด้วยความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุน้ำมันรั่วกลางทะเลที่ระยองนะครับซึ่งล่าสุด ได้รับแจ้งจากผู้ประกอบการบนเกาะเสม็ดพบคราบเขม่าวสีดำบริเวณหาดทรายแก้ว ขอให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยตรวจสอบนะครับขณะเดียวกันก็มีกลุ่มประมงพื้นบ้านเรือเล็กยี่สิบกลุ่มนะครับเตรียมไปยื่นหนังสือกับผู้ว่าราชการจังหวัดระยองขอให้ช่วยเยียวยาแล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลหลังจากพวกเขาได้รับผลกระทบจากการขาดรายได้ไม่สามารถออกเรือจัดจับสัตว์น้ำได้นะครับซึ่งล่าสุดผู้บริหาร เอส พี อาร์ ซี ได้ไปพบกับชาวประมงที่หาดแม่รำพึงขอโทษพร้อมสัญญาว่าจะเยียวยาอย่างเป็นธรรมโดยเร็วนะครับ ที่โรงแรมระยองบีชหาดแม่รำพึงจังหวัดระยองนะครับมีกลุ่มประมงพื้นบ้านเรือเล็กยี่สิบกลุ่มจำนวนกว่าสามร้อยคนนัดหมายรวมตัวกันพูดคุยหาแนวทางเพื่อเจรจาเยียวยาให้ทางบริษัทต้นเหตุน้ำมันรั่วไหลกลางทะเล หลังจากได้รับผลกระทบ จากการไม่สามารถออกเรือไปจับสัตว์น้ำได้เนื่องจากมีการให้งดจับสัตว์น้ำในช่วงนั้นก็ทำให้ขาดรายได้อย่างหนัก นายประเสริฐแสงเนตรอายุห้าสิบปีประธานกลุ่มคลองกระเชอบอกว่าหลังจากได้ข้อสรุปในที่ประชุมก็จะไปยื่นหนังสือกับผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง และอยากให้ภาครัฐเห็นความสำคัญและรักษาผลประโยชน์ของประชาชน ซึ่งประชาชนมีบทเรียนจากเหตุน้ำมันรั่วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาแล้ว จึงไม่อยากถูกหลอกให้เซ็นหนังสือที่จะไม่เอาผิดกับบริษัทที่เป็นต้นเหตุ
คือว่าสมาชิกก็ดำเนินการตามของของกลุ่มนะครับ ทุกกลุ่ม เราเราจะเยียวยาแบบไหน แล้วก็ระยะ ระยะ ต้องฟื้นฟูทะเลต้องให้มันสภาพ คงเดิม ปัจจุบันเนี่ย มันเกือบจะดีแล้วฮะตั้งแต่น้ำมันรั่วครั้งปีห้าหกแล้วมาครั้งนี้ ครั้งนี้มันหนักกว่า ก็เลยต้องมาหาแนวทางร่วมกัน
จากนั้นในช่วงบ่ายผู้บริหารจาก เอส พี อาร์ ซี นำโดยนายโรเบิร์ต โดบริก กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Star Refining เดินทางมาพบกับกลุ่มประมงเรือเล็กคลองกระเชอที่หาดแม่รำพึง ระหว่างนั้นมีตัวแทนชาวประมงสะท้อนปัญหานี้โดยต้องการให้ เอส พี อาร์ ซี รับปากว่าจะเยียวยาเมื่อไหร่อย่างไร เพราะว่าครั้งที่แล้วรอนานหลายปีได้เงินเพียงรายละ สามหมื่น บาทถือว่าไม่คุ้มกับความเสียหายที่เสียไป นายจิรศักดิ์ผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคลของ เอส พี อาร์ ซี ยืนยันว่าทางบริษัทจะรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นส่วนการเยียวยาจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสามฝ่ายประกอบด้วยบริษัท เอส พี อาร์ ซี จังหวัดระยองและตัวแทนผู้ได้รับผลกระทบเพื่อให้เกิดความโปร่งใสมากที่สุดยืนยันว่าจะไม่เงียบหายไปอย่างแน่นอน
อ่าตอบชาวประมงทุกคนที่ก็นั่งฟังเนี่ยตอบได้ทุกคนเลยนะอ่าตอบซะก่อนว่าอ่าคันแรกจะเยียวยาเนี่ยพี่จะให้เขาเท่าไหร่
ก็วันนี้นะฮะต้องต้องบอกงี้นะครับต้องต้องบอกว่าเรามาเพื่อขอโทษนะครับแล้วก็แสดงความเสียใจจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็เลยเตรียมถุงคือแสดงความเสียใจนะครับเราก็จะเตรียมถุงนี้มาให้กับพี่น้องทุกคนที่นี่นะครับเป็นเบื้องต้นก่อน
อ่าเอาโอเค
นายโรเบิร์ตกรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เอส พี อาร์ ซี ได้พูดเป็นภาษาอังกฤษมีล่ามแปลให้ชาวบ้านฟังนะครับได้ความว่าขอโทษและจะรับผิดชอบอย่างเป็นธรรมที่สุดพร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษกลุ่มชาวประมงด้วยนะครับ ผู้ประกอบการที่หาดทรายแก้วเกาะเสม็ดก็แจ้งมายังผู้สื่อข่าวเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับพบคราบเขม่าลักษณะเป็นฝุ่นสีดำ ถูกคลื่นซัดเข้ามาที่ชายหาด ทำให้ชายหาดที่เคยขาวสะอาดกลายเป็นสีดำเป็นทางยาวเกือบตลอดแนวกลุ่มผู้ประกอบการบอกว่าไม่รู้ว่าคราบสีดำมาจากไหนเพราะว่าปกติถ้าคลื่นลมแรงแบบนี้ก็จะไม่มีคราบหรือเขม่า แต่วันนี้ขึ้นมาเต็มชายหาดอยากให้เจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษมาพิสูจน์ว่าคราบที่เห็นคืออะไร และมีสาเหตุมาจากน้ำมันรั่วหรือไม่ นายธวัชเจนการหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดบอกว่า ได้รับแจ้งจากผู้ประกอบการบริเวณหาดทรายแก้วและอ่าวไผ่และได้ประสานไปยังบริษัทต้นเหตุที่ทำให้เกิดน้ำมันรั่วไหลลงทะเลมาตรวจสอบ เบื้องต้นก็ได้แจ้งเตือนนักท่องเที่ยวถ้าพบเขม่าวสีดำต้องสงสัยให้งดลงเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยครับ ความคืบหน้ากรณีตำรวจขับบิ๊กไบค์ชนหมอกระต่ายเสียชีวิตบนทางม้าลายนะครับล่าสุดวันนี้ แม่ของคุณหมอกระต่ายและทนายความเดินทางไปยื่นหนังสือต่อกรรมาธิการการกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในคดีนี้คู่ขนานกับการทำสำนวนสอบสวนของทางตำรวจนะครับ นางรัชนีบอกว่า
ห่วงว่าเวลาเกิดปัญหาแบบนี้
ลูกสาวไม่ได้ข้ามถนนโดยประมาทนะครับ
โดนไม่มีโอกาส
ไม่ได้มีโอกาสได้ป้องกันตนเอง
ตัวเอง
หรือได้รับการรักษาเพราะว่าเสียชีวิตคาที่แต่ถูกโยนความผิดให้ผู้ใช้ถนน
ไม่มีโอกาสได้รักษา มันก็จนเบากว่านี้มาเบากว่านี้
ซึ่งจนถึงวันนี้ก็ยังรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นและไม่อยากให้ลูกสาวตายฟรีตอนนี้ครอบครัวก็ยังหวาดกลัวการข้ามถนน ไม่อยากให้คดีหายไปโดยไม่ส่งผลอะไรกับประเทศอย่างคดีอื่นๆที่ผ่านมา ขอให้ทางสภาช่วยชี้นำสังคมเพื่อนำไปสู่การพัฒนาต่อไป ขณะที่ทางกรรมาธิการก็ยืนยันนะครับจะให้ความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็มีหลายประเด็นที่ต้องแก้ไขกฎหมายให้ประชาชนที่ข้ามถนนมีความปลอดภัยมากขึ้นแม้ว่าขณะนี้จะตื่นตัวมากขึ้นแต่ก็ยังไม่เพียงพอ จะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมของกรรมาธิการและจะพิจารณาเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจง ด้านกรุงเทพมหานครและกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ประชุมหารือเตรียมติดตั้งสัญญาณไฟกดปุ่มทางข้ามทางม้าลายถนนพญาไทบริเวณหน้าโรงพยาบาลสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์เขตราชเทวีจุดที่หมอกระต่ายถูกบิ๊กไบค์ชนเสียชีวิต พร้อมกันนี้ได้เตรียมปรับปรุงทางม้าลายทั่วกทมที่มีอยู่ สามพันสองร้อยแปดสิบ จุดซึ่งที่ผ่านมาก็ได้ติดตั้งสัญญาณไฟกระพริบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จุดติดตั้งสัญญาณไฟแบบกดปุ่ม สองร้อยยี่สิบหก จุดทาสีแดงบนเส้นทางข้าม สี่ร้อยสามสิบ จุดรวมทั้งหมดที่ปรับปรุงไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม จุด และไม่ได้ปรับปรุงอีก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด จุดนะครับหลังจากนี้กทมจะติดตั้งสัญญาณไฟแบบกดปุ่มเพิ่มอีกร้อยจุดพร้อมกับปรับปรุงป้ายเตือนป้ายกำหนดความเร็วทาสีแดงพื้นเส้นทางข้าม และก็เส้นชะลอความเร็วเพื่อลดอุบัติเหตุทางม้าลายอย่างเร่งด่วนพร้อมกับสร้างจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนนะครับ ทั้งนี้ก็จะมีการตั้งรางวัลสำหรับผู้ที่มีคลิปรถที่ไม่จอดให้คนข้ามทางม้าลายด้วย โดยจะมีเงินรางวัลนำจับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราพักสักครู่กลับมาช่วงหน้าเราติดตามกรณีไปตรวจสอบโรงงานผลิตไส้กรอกที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับมาดูเจ้าหน้าที่เปิดเผยถึงสามสิบสองยี่ห้อด้วย และติดตามปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะครับไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ นำพาคนไทยข้ามฝั่งไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชา ตำรวจเปิดปฏิบัติการเชิงรุกกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วนะครับหลังจากที่ไม่หยุดหลอกลวงเหยื่อคนไทย และก็เตรียมออกหมายจับผู้ที่สมัครใจข้ามไปทำงานในฝั่งกัมพูชาทุกคนเนื่องจากน่าจะรู้ว่าไปทำงานที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เบื้องต้นตำรวจรู้ตัวที่เป็นตัวการใหญ่นะครับซึ่งเป็นคนไทยแล้ว ติดตามรายละเอียดกับคุณสุมนาแจวเจริญวงศ์ครับ
ปฏิบัติการบุรพา สี่เก้าหนึ่ง ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตัดวงจรส่งคนไทยข้ามแดนไปกัมพูชาเริ่มต้นขึ้นเมื่อตำรวจ พี ซี ที และสืบสวนภูธรภาคสองสืบทราบว่าจะมีการนำคนไทยข้ามไปยังฝั่งกัมพูชาเมื่อนำกำลังเข้าจับกุมพบนายหน้าคือนายณัฐกรอายุ ยี่สิบแปด ปีและนางอ้อยใจอายุ สามสิบสี่ ปีสามีภรรยาต่างวิ่งหนีไปคนละทิศละทางโดยนางอ้อยใจหนีไปหลบในห้องน้ำ
เปิดเปิดเปิด อ่ะออกมา เราออกมาออกมามานี่มานี่
ปกติบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านร้างนะคะแต่ก็จะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่จะข้ามไปทำงานฝั่งกัมพูชานั้นเข้ามาพักบางช่วงและก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงเพียงสิบนาทีเท่านั้นค่ะมีผู้นำพานั้นได้พากลุ่มคนเหล่านี้ได้หลบหนีออกไปก่อนทิ้งไว้เพียงร่องรอยเป็นรองเท้าและก็เสื้อผ้าจำนวนมากค่ะ ส่วนนายณัฐกรถูกนำตัวไปสอบสวนโดยเบื้องต้นให้การปฏิเสธแต่ชุดสืบสวนมีพยานหลักฐานความเชื่อมโยงว่านายณัฐกรได้รับเงินส่วนแบ่งมาจากนายปอหนวดงามหัวหน้าผู้ดูแลขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์คนไทยที่ทำงานในกัมพูชาหลายครั้ง และยังมีอดีตแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยืนยันว่าเคยข้ามแดนไปฝั่งกัมพูชาโดยจ่ายเงินให้นายณัฐกรและไปถึงจะมีนายปอหนวดงามเป็นผู้คุมทำร้ายทุบตีหากไม่ทำงานนายณัฐกรจึงจำนนด้วยหลักฐานยอมรับสารภาพว่ากำลังจะถอยรถคันใหม่อีกคันเพื่อขนคนไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่มาถูกตำรวจจับได้ก่อน
ปอนี่เรารู้จักมานานยัง
ก็เพิ่งรู้จัก ช่วงเดือนพฤศจิกา
แล้วเราใครแนะนำให้รู้จัก
เป็นคนเป็นน้องอยู่ที่ว่าเคยไปทำงานข้างใน
อ่า ที่โน่น
เหมือน ทำที่เว็บเขาแล้วน้องมันกลับมาอย่างเงี้ย ก็ได้ติดต่อกัน ผ่านไลน์
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแก๊งใหญ่ที่อยู่ทางโน้นนะครับณขณะนี้ที่เราสืบสวนเจอในกลุ่มนี้ก็มีไม่น้อยกว่าห้าสิบคนหมายจับที่อยู่ทางโน้นเราก็จะประสานกับทางการเขมรนะครับใช้ หมายจับเนี่ยให้เขาประสานงานส่งตัวมานะครับ
ขณะที่การสอบสวนนางอ้อยใจให้การปฏิเสธแต่ชุดสืบสวนนำโดยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคสองมีพยานหลักฐานมัดตัวนางอ้อยใจเป็นหนึ่งในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกเหยื่อได้จำนวนมากรู้จักกับนายทุนชาวจีนกลับมาก็เพื่อจะมาขนคนข้ามไปอีก
จากแนวทางที่ได้มาก็คือตัวผู้หญิงเนี่ยเคยทำงาน อยู่ในคอล แต่ทำหน้าที่ถอนเงิน ทางฝั่งนู้น เป็นเหมือนพนักงานบัญชีคนจีนจะมาหลอกเราไม่ได้เพราะไม่รู้ภาษา เพราะฉะนั้นแล้วคนไทยที่ไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วมาหลอกพี่น้องประชาชนที่นี่เรามองว่าเป็นอาชญากร ทุกคน จะต้องถูกดำเนินคดีถูกออกหมายจับเคสนี้ที่มันยากนี่ก็เนื่องจากว่า บัญชีม้ามันมันเยอะมาก นะแล้วไปไม่ถึงตัวการสักทีและข้อสำคัญเหยื่อส่วนมากกลับมากลัว
ยังไม่จบเพียงแค่นี้ เมื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังเหิมเกริมพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้ปฏิบัติการเชิงรุกเอาผิดกับขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ยังทำงานหลอกลวงคนไทยอยู่ทุกวันไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไปพวกนี้คืออาชญากรข้ามชาติต้องถูกออกหมายจับทุกคนโดยล็อตแรกถูกออกหมายจับ สิบเจ็ด คนสุมนาแจวเจริญวงศ์ข่าวสามมิติรายงาน
หลังจากมีการตรวจสอบโรงงานผลิตไส้กรอกแห่งหนึ่งที่ชลบุรีผลิตไส้กรอกส่งขายหลายจังหวัดนะครับจนทำให้มีเด็กที่บริโภคเข้าไปแล้วมีอาการป่วยรุนแรงทำให้เจ้าหน้าที่แต่ละจังหวัดก็สอบสวนประวัติ พบว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอาหารนะครับซึ่งต่อมาตำรวจก็ขยายผล จนพบแหล่งผลิตที่เมื่อเข้าไปตรวจค้นก็ต้องตกใจนะครับเพราะว่าสภาพภายใน นอกจากไม่ถูกสุขอนามัยแล้วก็ยังพบว่ามีการผสมสารกันบูดในอาหารเกินมาตรฐานที่กำหนดถึง ยี่สิบห้า เท่าซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ นี่เป็นสภาพอุปกรณ์ประกอบการผลิตไส้กรอกหลายยี่ห้อในโรงงานที่บ้านเลขที่ หกทับหกสิบหก หมู่สาม ซอยบ้านสวนหนองข้างคอกที่ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบหลังจากที่พบเด็กจำนวนมากต้องเข้ารับการรักษาตัว หลังจากบริโภคแล้วไม่สบายอย่างรุนแรงมีอาการซีดเขียวหายใจลำบากเหนื่อยง่าย ซึ่งได้เข้าได้กับภาวะที่มีสารไปจับในเม็ดเลือดแทนออกซิเจน ทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนจึงสอบประวัติว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการบริโภคไส้กรอกที่มีส่วนผสมของไนไตรท์ที่เป็นส่วนผสมของวัตถุกันเสียหรือสารกันบูดในปริมาณที่มากเกินไป ทางกองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาบุกเข้าไปที่โรงงานที่ชลบุรี ตรวจยึดของกลาง สามสิบสอง รายการ สามสิบสอง ยี่ห้อพร้อมกับคนงาน แปด คน มีนางสาวรักทวีแสดงตัวเป็นเจ้าของนะครับยอมรับว่าเปิดโรงงานมา ห้า ปีแล้วโดยรับจ้างผลิตให้กับคนที่มาว่าจ้าง แล้วติดฉลากยี่ห้อลงไป ทางพันตำรวจเอกเนติวงศ์กุหลาบผู้กำกับการ ของบกปคบเนี่ยครับก็บอกว่าการสืบสวนพบว่าแหล่งผลิตอยู่ที่นี่แล้วส่งไปที่ศูนย์กระจายสินค้าที่สมุทรสาคร แล้วกระจายขายไปทั่วประเทศรวมทั้งยังมีสัญลักษณ์ฮาลาลปลอมด้วยนะครับ เบื้องต้นพบว่ามีการแจ้งความผิดตามพรบอาหารพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบสอง คือสถานที่ผลิตอาหารไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการผลิตที่ดี ผลิตภัณฑ์อาหารแสดงสลากไม่ถูกต้อง และถ้าตรวจพบสารต้องห้ามในอาหารก็จะเข้าข่ายความผิดฐานผลิตอาหารไม่บริสุทธิ์ด้วยนะครับ ทางด้านนายแพทย์วิทิตสุริดีชัยกุลรองเลขาธิการอย.บอกว่าสารกันบูดตามปกติแล้ว ร่างกายสามารถจะขับออกทางไตได้ถ้าไม่เกินอัตราที่กำหนดนะครับกฎหมายกำหนดให้ใช้ประกอบผลิตภัณฑ์อาหารได้ไม่เกินแปดสิบมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมอาหาร แต่ว่าจากการตรวจสอบพบว่าในผลิตภัณฑ์ ที่ว่านี้นะครับ มีปริมาณสารนี้ถึง สองพัน กว่ามิลลิกรัมหรือ ยี่สิบห้า เท่า ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้โรงงานถูกสั่งปิดไปแล้วนะครับ ผู้ที่อยู่ข้างเคียงบอกว่าปกติในโรงงานจะมีคนงานอยู่ประมาณสิบคน เคยนำไส้กรอกมาให้กิน จะมีสีแดงผิดปกติกลัวเป็นอันตรายก็เลยโยนทิ้งไปนะครับ ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเปิดเผยผลการตรวจสอบโรงงานพบว่าไม่ได้จดทะเบียนขออนุญาตก่อตั้ง จึงมีความผิดอยู่แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ พักสักครู่กลับมาช่วงหน้าคุณธปนียศรีชัยอยู่ที่จะนะสงขลานะครับไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานปิดล้อมกลุ่มเป้าหมาย วิสามัญฆาตกรรมไปสามศพและจับในขณะที่บาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับที่มามอบตัวตอนหลังครับ ล่าสุดนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ใช้เวลา สิบสี่ ชั่วโมงในการปิดล้อมจับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ตำบลบ้านนาที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ซึ่งผู้ต้องหานั้นมีหมายจับในคดีความมั่นคงทำให้ถูกวิสามัญฆาตกรรมไปสามรายบาดเจ็บหนึ่งรายและมอบตัวในที่สุดนะครับผบ.กองกำลังของทหารพรานชายแดนภาคใต้ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามหลักกฎหมายขณะที่โต๊ะอิหม่ามยืนยันว่าไม่ได้มีเหตุปะทะในมัสยิดและโรงเรียนตาดีกานะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในขณะที่ผู้ก่อความไม่สงบพยายามหลบหนี ติดตามรายละเอียดล่าสุดกับคุณทัปปนียศรีชัยครับ
สถานการณ์ที่บ้านท่าชะมวงหมู่ที่ หก ตำบลบ้านนาอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อช่วง ยี่สิบ นาฬิกาที่ผ่านมานะคะหลังจากเกิดการปิดล้อมกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบสี่รายที่มาหลบซ่อนตัวอยู่ภายในโรงเรียนตาดีกาข้างกับมัสยิดโคกเค็ดและเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่ส่งผลให้กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบสามรายนั้น ถูกวิสามัญเสียชีวิตส่วนอีกหนึ่งรายบาดเจ็บนะคะและเข้ามอบตัวในที่สุดหลังจากมีการเจรจาจากผู้นำศาสนาในพื้นที่ค่ะซึ่งทางผบ.กองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่นั้นปฏิบัติการตามหลักมาตรการนะคะในการเข้าปิดล้อมตามกฎหมายซึ่งในส่วนของผู้ที่ก่อความไม่สงบทั้งสี่รายนั้นมีหมายจับคดีความมั่นคงค่ะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้คืนพื้นที่บ้านท่าชะมวงเข้าสู่ภาวะปกติแล้วมีเพียงจุดเกิดเหตุปะทะที่อยู่ด้านหลังโรงเรียนตาดีกาที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าเก็บพยานหลักฐานต่างๆรวมถึงภายในมัสยิดโคกเค็ด ที่พันเอกอิสราจันทกระยอมผู้บังคับการกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้เปิดเผยกับข่าวสามมิติว่าเหตุปิดล้อมครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.จะนะสืบทราบว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบทั้งสี่รายมีการหลบหนีอยู่ในพื้นที่โรงเรียนตาดีกามัสยิดโคกเค็ดซึ่งอยู่ระหว่างการปิดเรียนเนื่องจากก่อนหน้านั้นได้ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามและเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าปฏิบัติการในช่วงเวลา ห้านาฬิกากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบพยายามหลบหนีโดยใช้เชือกโรยตัวจากชั้นสองโรงเรียนตาดีกาหลบหนีไปด้านหลัง เมื่อพบกับเจ้าหน้าที่จึงมีการยิงตอบโต้จนเกิดการปะทะและพบว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเสียชีวิตสามรายเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีความมั่นคงที่เจ้าหน้าที่ติดตามตัวและหนึ่งในนั้นมีอาวุธปืนชนิดซุ่มยิงระยะไกลที่ไม่ใช่อาวุธปืนที่เจ้าหน้าที่ใช้และก่อนหน้านั้นมีการสืบทราบว่ามีการใช้ปืนชนิดนี้เตรียมก่อเหตุจนมาพบหลักฐานในวันนี้ หลังจากเกิดการปะทะพบว่ามีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายคือนายจีรศักดิ์เพ็งเลาะยังคงหลบหนีเจ้าหน้าที่ได้ใช้การเจรจาโดยผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนและญาติเจรจายาวนานกว่าเก้าชั่วโมงก็ไม่เป็นผล
Minta maaf kampung dulu ni kalau tak kita salah silap lagu mana kita minta maaf. Be.
จนในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกานายจีรศักดิ์ได้ยอมมอบตัวเนื่องจากได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและเจ้าหน้าที่ได้เข้าควบคุมตัวนำส่งโรงพยาบาลจะนะในการรักษาตัวเบื้องต้นก่อนส่งไปโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งผบ.กองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้ยืนยันด้วยว่าเหตุที่มีการปะทะโดยไม่ได้เจรจาในครั้งแรกเพราะมีการหลบหนีและยิงตอบโต้แต่เจ้าหน้าที่ได้ทำตามขั้นตอนของกฎหมายรวมทั้งยืนยันว่าเหตุปิดล้อมไม่ได้มีการใช้อาวุธในพื้นที่มัสยิดแต่เกิดขึ้นหลังโรงเรียนตาดีกาส่วนผู้ก่อความไม่สงบทั้งสี่รายยืนยันว่ามีหมายจับคดีความมั่นคงโดยเฉพาะนายจีรศักดิ์มีหลักฐานเกี่ยวข้องกับเหตุวางระเบิดที่สถานีรถไฟจะนะเมื่อปี
Be, be.
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ครั้งนี้เองเนี่ยก็ทราบข่าวมาแล้วว่าเขาเขาจะเตรียมจะก่อเหตุเช่นกันด้วยอาวุธปืนด้วยอุปกรณ์ที่เขาติดตัวมาเราก็มีมีมีข่าวมาอยู่แล้วว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่เนี่ยเริ่มมีการใช้อาวุธปืนซุ่มยิง นะครับซึ่งซึ่งเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่เราตรวจยึดได้ ได้ได้กับตัวเป็นปืน เลมิ เลมิงตันเจ็ดร้อยขีดความสามารถเขาสามารถซุ่มยิงได้ระยะเป็นกิโลแล้วเขาติดกล้องด้วยนะครับก็ก็ถือว่าเป็นเป็นครั้งแรกตามข่าวที่เราได้รับมาก็เป็นจริงครับ
นี่เป็นภายในมัสยิดโคกเคล็ดนะคะซึ่งทางโต๊ะอิหม่ามได้มายืนยันนะคะว่าไม่มีเหตุปะทะหรือการสาดกระสุนยิงเข้ามาในพื้นที่มัสยิดอย่างที่มีการแชร์ภาพอยู่ในโซเชียลนะคะการปิดล้อมวันนี้นะเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ภายนอกมัสยิดและภายนอกโรงเรียนตาดีกาค่ะ
ซึ่งก็ขอยืนยันนะครับว่าไม่มีการยิง ผู้ที่มาละหมาดเหมือนกับตามที่มีข่าวตามโซเชียลครับ
อืมค่ะเหตุการณ์นี้อยู่ด้านนอกใช่ไหมคะ
อยู่ด้านนอกด้านนอกครับด้านนอกแล้วก็จะเป็นส่วนด้านหลังครับตามตามที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้ง
ตัวแทนอิหม่ามยืนยันด้วยว่ากรณีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบไปหลบหนีในโรงเรียนตาดีกาไม่มีใครทราบเรื่องเพราะเรื่องนี้โรงเรียนปิดหลังเปิดเป็นโรงพยาบาลสนามซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก่อนหน้านี้ก็เราก็ไม่ได้เข้ามายังไม่ได้จะใช้สถานที่อ่ะก็เลยไม่เอะใจไม่ได้เข้ามาดูแล นะแต่เบื้องต้นก็มี ชุดน้องๆที่เข้ามาเริ่มเก็บเก็บเก็บของไอของใช้ จากจากชุดโรงพยาบาลสนามที่ทิ้งไว้นะข้างล่างนะเตรียมจะว่าสัปดาห์หน้านี้เราก็จะเริ่มเปิดแล้วก็ตกใจ นะตกใจแต่ก็ยืนยันว่าไม่ทราบจริงๆครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตสามรายคือนายศรัทธาอาแวมีหมายจับปวิอาญาเก้าหมายนายสุรินทร์การเสงมีหมายจับปวิอาญาหกหมายและนายอาดินันดอเลาะมีหมายจับเหตุการณ์แขวนป้ายในพื้นที่จังหวัดสงขลา สำหรับล่าสุดในคืนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการคืนพื้นที่ในส่วนของในหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและอยู่ระหว่างการตรวจพิสูจน์หลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจพทซึ่งในส่วนของอำเภอจะนะนั้นนะคะเหตุการณ์ปิดล้อมหรือเหตุการณ์ปะทะกันครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่ที่สุดในพื้นที่นะคะหลังจากที่ เคยเกิดเหตุบ้างแล้วก็อำเภอจะนะเองก็เป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้กฎหมายพรบความมั่นคงในขณะเดียวกันนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ไม่ความไม่สงบครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีความพยายามในการเจรจาและล่าสุดนะคะกับการที่ทางคณะพูดคุยเพื่อสันติสุขนั้นมีการเจรจากับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น นะคะที่กำลังที่จะมีข้อตกลงเพื่อที่เกิดการหยุดยิงซึ่งก็ต้องติดตามเกี่ยวกับกระบวนการสันติภาพในพื้นที่ต่อไปค่ะฐปณี เอศรีชัยข่าวสามมิติรายงาน
ตำรวจเข้าไปตรวจหาหลักฐานในอุเทนถวายเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ตรวจค้นครั้งแรกพบอาวุธปืนจำนวนมาก ติดตามพร้อมความเคลื่อนไหวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันครับ ไทยพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คนเสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด คนหายป่วย เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง คนผู้ป่วยอยู่ระหว่างรักษา แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสาม คนอาการหนัก ห้าร้อยสิบเจ็ด คนใส่เครื่องช่วยหายใจ หนึ่งร้อยเจ็ด คนโดยกรุงเทพมหานครยังเป็นจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อสูงสุด ตำรวจชุดสืบสวนนอกเครื่องแบบกว่า สามสิบ นายตรวจค้นในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกอุเทนถวายเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมไปประกอบคดีหลังการค้นครั้งแรกพบอาวุธจำนวนมากในบ้านพักอาจารย์ร้างภายในมหาวิทยาลัยเบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลใดเนื่องจากต้องรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ และคราบเขม่าวดินปืนจากนักศึกษาทั้งแปดคนโดยขณะนี้มีความคืบหน้าพอสมควรแต่ต้องตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียดอีกครั้งเนื่องจากในคลิปมีนักศึกษาประมาณ ห้าสิบ คนแต่เห็นใบหน้าไม่กี่คน ผู้กำกับการสภ.หนองปลือร่วมกับประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหาสองคนในคดีร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสโดยหนึ่งในผู้ก่อเหตุเป็นอดีตสามีสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาแคดดี้วัย สามสิบเอ็ด ปีผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์ว่าถูกคนร้ายหลอกให้นำเอกสารกู้เงินไปให้ก่อนจะสาดน้ำกรดใส่ที่ใบหน้าและร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานกว่า สาม เดือนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพส่วนชนวนเหตุเกิดจากที่ผู้เสียหายได้บอกเลิกกับอดีตสามีและจะมีสามีใหม่ทำให้ไม่พอใจโดยพนักงานสอบสวนได้ส่งตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าคณะกรรมการบริหารขององค์กรต่อต้านสารกระตุ้นโลกหรือวาด้าทำการปลดประเทศไทยออกจากรายชื่อผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหลังจากไทยแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับสารกระตุ้นสอดคล้องกับวาด้าเรียบร้อยแล้วทำให้ประเทศไทยสามารถเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามยังไม่มีการระบุอย่างชัดเจนว่าประเทศไทยจะกลับมาใช้ธงชาติไทยในการแข่งขันระดับนานาชาติได้อีกเมื่อใด ซึ่งเวลานี้การกีฬาแห่งประเทศไทยกำลังส่งจดหมายสอบถามถึงเรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด กระทรวงกลาโหมของสหรัฐออกมาแถลงว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐปฏิบัติภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียพร้อมยืนยันภารกิจประสบความสำเร็จไม่มีเจ้าหน้าที่ของสหรัฐได้รับบาดเจ็บมีรายงานว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม คนแม้ว่าทางการสหรัฐไม่ได้เปิดเผยว่าปฏิบัติการนี้พุ่งเป้าหมายไปที่กลุ่มใดแต่สื่อท้องถิ่นรายงานว่าเป็นกลุ่มยิฮัดที่มีความสัมพันธ์กับกลุ่มอัลกออิดะและมักปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียทั้งนี้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมากองทัพสหรัฐพยายามกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่นี้มาโดยตลอดแต่ปฏิบัติการครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นนี้ถือเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่การเสียชีวิตของนายอาบูบากาอัลบักบดีผู้นำสูงสุดของกลุ่ม ไอ เอส เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ล่าสุดประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริการะบุว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐสามารถสังหารนายอบูอิบรอฮิมอัลฮาชิมีอัลกุรอชีผู้นำคนปัจจุบันของกลุ่ม ไอ เอส นอกจากนี้ยังยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ของสหรัฐที่ร่วมปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ปลอดภัยทุกคน ข่าวสามมิติคืนนี้ลาท่านด้วยบรรยากาศการวิ่งคบเพลิงเนื่องในมหกรรมการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจัดขึ้นที่ปาตาหลิงนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองจีนที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากที่สุดที่กรุงปักกิ่ง ผู้ที่มาวิ่งคบเพลิงในวันนี้ก็คือหมาหลงนะครับนักเทเบิลเทนนิสเหรียญทองโอลิมปิกและก็หวูจิงหยูซึ่งเป็นนักกีฬาเทควันโดเหรียญทองโอลิมปิกสองสมัยพรุ่งนี้จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับคืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ